กินนี่ไหม กินนี่ไหมจ๊ะ ยูกินตกพื้นอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยยูกินไม่หมด นี่นี่นี่ นี่ นี่โอ๊ย
อืม
นี่โอ๊ย
อืม <laughs> ยูไปทำอะไร หมีไปทำอะไรมัน
สวัสดีสวัสดี
นี่พาทุกคนไปดูน้องแมวกันนะครับ
หลบหน่อยจ้า หลบหน่อยจ้า
แต่ว่าก้มคอไม่ได้ อ่ะเปิดบ้านไม่ได้
สักครู่สักครู่ แค่กดชนหน้ามันอะบอกมันไปหน่อยได้ไหม
ค่อยๆ เราไปหน่อย
หลบไปไหนได้ไหมอ๋อให้มันขึ้นก่อน
ค่อยๆดันไป
เราไปไหนจ้า
ไปเลย
มาแล้วจ้าไปเอาไป
ก้มไม่ได้ก้มไม่ได้เล่นไม่ได้ ยูเขาก้มไม่ได้ เหลือตัวเดียวเองอ่ะยูเอาอาหารมาให้มันด้วย งี้ งี้ ขนนุ่มมากฮะ ว่าไงนะ เงี้ยเหรอ ดู
ฉันน่ะ
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยเอ้าขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยไม่ต้องเขิน
คนกันเองคนกันเอง
ไม่ต้องเขินเลย ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยเอาไปแล้ว ตามของกินนะครับตามของกิน
ลงมือ
ถุงมืออยู่บน บ้านหรือเปล่า นี่นะครับตัวกินจุประจำบ้านมานี่แล้ว นี่มาแมม เร็วๆดูนะครับ ของกินนะครับเพื่อของกิน
โอ้ยกลัวจังเลย
ไม่กัดไม่กัด
โอ้ยกลัวจังเลย อืมอะไรอะไร
มันบอกว่าอย่ากินกินอยู่อย่ามาลูบดูดิตัวแอนเลย ไปละไปละ
โอเคไหม อันนี้มันใช่ของจริงไหมเนี่ยมันเหมือนเป็นขาไก่เลยนะยูลองชิมดิ
อ่ะมาเขาลองชิมดิ
จริงเหรอไม่เอาพูดจริงเหรออย่า
ฮะ ก็เอามาลองกินดิ
อย่า เขาถือว่าเขาหลอก
นี่เอามาให้นี่เนี่ยโชว์ทุกคนดูทุกคนดูขาไก่
เหมือนขาไก่อ่ะ
ขาไก่เหมือนหอมด้วยนะ เหมือนขาไก่คนเลยอ่ะ
เหมือนขนมปังปี๊บอ่ะ
ใช่มันกินได้หรือเปล่าครับทุกคน
หรือว่ามันไม่ใช่อ่ะ
มันดูน่ากินนะวันนั้นผมเห็นมันเต็มถุงแล้วแบบอืมน่ากินจังแต่ว่าเราอย่าไปแย่งแมวเลยเนาะ
ต้องหัก
ยูเขารู้แล้วว่าเราต้องซื้อเก้าอี้อะไรเก้าอี้ซักผ้ามานั่ง เพราะเขานั่งยองๆไม่ได้เลือดไม่เดิน
โขบอะค่ะ กินได้หรือเปล่ากินไม่ได้มั้งกินไม่ได้นี่ กินได้เหรอ
กินไม่ได้
เหมือนจะไออ้วนไม่ชอบนะ
ปวดคอนั่งไม่ได้
ไม่อ้วนเกียน อ้วนไม่ชอบอะไร
ดูหันมาโชว์อาหารที่กล้องนี้ว่าหน้าตาอาหารเป็นไง นี่ ทำไมมีลูกค้าอยู่คนเดียวหรือลูกค้าอีกสองคนไปไหน
ถุงมือ
ลูกค้าอีกสองตัวไปไหนนะ
ถุงมือถุงมือเลียมืออยู่บนบนรถไงเห็นไหม
ไหน
ที่ปืนที่ปืน
อ๋อมาเดี๋ยวเขาอุ้มถุงมือให้อะ
อ้าวมือเปื้อนเดี๋ยวมาล้างมือ
เดี๋ยวไปพาไป มันแต่มันต้องอุ้มแบบ
ไม่แต่มันก็ไม่ได้
มันไม่ยอมมากินนะครับถุงมือ ถุงมือ เลียมืออยู่คนเดียวเหงาเหงามันเหงาไหม ทุกคนดูหัวงอกผมสิ <laughs> อยู่ดีก็กลายเป็นคนผมงอกไปละจริงๆผมมีผมงอกตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ป สี่ป ห้าแล้วแต่ตอนเด็กมันเป็นทรงนักเรียนไงมันก็เลยแบบ เชื่อว่าทุกคนตอนเด็กอ่ะผมแบบเครียดมากนะเวลาโดนมีผมงอกผมกลัวเพื่อนล้อมากผมก็แบบพอพอช่วงซัมเมอร์หรือช่วงแบบมมปลายเริ่มไว้ผมได้เนี่ยผมต้องย้อมตลอดนะ ย้อมย้อมย้อมมาตลอดทางจนแบบ เนี่ยช่วงชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าเออขี้เกียจย้อมละไม่ย้อมมันละปล่อยมันเออมันก็เท่นะ มันก็เออก็คงไม่ได้รบกวนชีวิตอะไรเรามากไปย้อมย้อมเคมีเข้าหัวอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ แบบหัวหนังหัวแห้งต้องดูแลมันอีกก็เลยไม่ย้อมก็ปล่อยปล่อยมันเลยอยากรู้ว่ามันจะงอกได้ขนาดไหนจริงๆแต่ผมมีสเปรย์ปิดปิดเฮ้ยอยู่ป้อนอย่างนี้เลยเหรอ
ว่า มันไม่ได้กลับมาตอน
อ๋อเหรอนี่นะครับแม่ค้า แม่เขาเรียกว่าแม่ค้า เอ่อตุนนะครับ ตุนอาหารให้ ให้น้องแมวนะครับดู เป็นห่วงนะครับอันนี้ก็กินเก่งนะครับน้องแมวกินเก่งมาก
แป๊บนึง
ใช่ครับย้อมเวลามีงานบางทีไปเจอผู้คนผมก็ใส่สเปรย์ปิดหงอกไปชั่วคราวครับกลับมาก็ล้างออกอะไรเงี้ยก็โอเคนะ
โอ้ยนั่งพื้นเลยเหรออยู่อาบน้ำกันไม่ใช่เหรอ
ก็มันนั่งยองๆไม่ได้ครับปวดขา
อ๋อแล้วเดี๋ยวยูจะอันนี้ไหมอะเลือกสกปรก
ไม่ไม่เดี๋ยวกางเกงนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ออกกำลังกายพรุ่งนี้
ยูมันกินพอไหมหรือต้องยกไปนี้
ฮะ
กินพอไหมหรือต้องยก้
โอ มันมีมันเยอะแล้วแหละ
ถาดขยะ
เออ อ๋อ ทุกคนตัวนี้เป็นแมวที่กินจุที่สุดในบ้านนะแบบกินเยอะมากแย่งเพื่อนกินแย่งแม่กินอะไรเงี้ยแย่งพี่น้องกินอ่ะคิดดูดิ แต่ดูตัวมันไม่อ้วนเลยนะหรืออ้วน แต่ตัวนี้มันออกแต่มันตลกมากทุกคนเวลามันกินเยอะใช่ไหมบางทีมันชอบหายไปเลยสองวันมันไปออกออกทริปมาแล้วพอออกทริปมาตัวมันเริ่มผอมทุกคนมันเหมือนไปมันไปเดินเทรลมามันน่าจะไปผจญภัยมาพอกลับมาเริ่มผอมตัวตัวแห้งก็กลับมาซัดซัดต่อเพิ่มน้ำหนักต่อตลกมากทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันกำลังเพิ่มน้ำหนักแล้วกินกินเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วนะ เดี๋ยวมันเตรียมตัวจะหายไปแล้ว โอ้ โอ้ อา ล้ม โอ้ยนั่งไม่ลง
ทำไมอ่ะ
นั่งไม่ลงอ่ะ
ลุกขึ้นสิ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
กลับเข้าบ้านไปกลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านไป
เดี๋ยวเขาพายถุงมือมาไหม
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวน้องหิวน้องมาเองอย่าไปกวนน้อง
ไอ้นี่กินหมดแล้ว
แล้วขึ้นเนี่ยยูทำนี่หลุดแล้ว
โอ้ อ้าวถุงมือ ถุงมือ ยังเลียตัวไม่เลิกเลย
ไม่ต้องไปกวนเขาเดี๋ยวเขามาเอง เอาอันนี้มาใส่ในนี้บ้าง
น้ำมันหมดแล้วนะเบ๊บเติมน้ำให้มันบ้างป่ะ
ไม่ต้องค่ะน้องไปกินน้ำกินได้ ก็เอาช้อนมาตักค่ะ กินนี่ไหม กินนี่ไหมจ๊ะ ยูกินตกพื้นอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยยูกินไม่หมด นี่นี่นี่ นี่ นี่โอ๊ยอ๋อ
อืม <laughs> ยูไปทำอะไร มีไปทำอะไรมัน
ไม่ได้เปิดเล็บไม่ได้เปิดเล็บ
ไม่อยู่ไปทำอะไรเมื่อกี้อยู่ทำอะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
น้องไม่เปิดเล็บเอาชี้ชี้อย่างเงี้ยชี้
เอออย่าไปชี้มันลุกขึ้นมา
ไม่ได้เปิดเล็บ
ลุกขึ้นมาถือกล้องแป๊บนึงเขาจะไปหยิบน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่จะไปหยิบน้ำในรถ
ไม่ต้องอ๋อ น้ำอะไรอ่ะ เดี๋ยวยูเปิดรถไว้
เฮ้ยออกไปออกไป
มีแล้วยูเปิดรถไว้เหรอ
เปิดอยู่ออกไปเข้ามา นี่
หืม
ที่พ่อแม่มันนั่งตรงเราอยู่หน้าบ้านอีกแล้วอ่ะ
ก็น้องตีเขาอ่ะ
ตีเสร็จก็ไปอยู่หน้าบ้านเลย
น้องรู้ตัว
ต้องเฝ้ามันไหมเนี่ย
อ่า
ต้องเฝ้ามันไหมเนี่ย
เฮ้ยยูเอาน้ำมาเทให้แมวเหรอ
ใช่ มา
เดี๋ยวกันค่ะ
คอเคสอ่ะ ทุกคนคอเคสอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ
ทำไมอาหารแมวถึงกลิ่นเหมือนอาหารปลา ผลิตจาก ingredient เดียวกัน
ใช่ ทำไงดีคอเคสอ่ะ ว้า คอเคสอะทุกคน อ่า
เอาไว้เนี่ยมีแมวโครงมาตอนเด็ก
อืม
แมวโครง
ไม่ได้อ้วนอ่ะมัน ไอ้ถุงไอ้มอมแมมมันออกมานวดตัวหน้าบ้านทุกคน เข้าบ้านมาเร็ว Come Come on เข้ามาเร็ว เข้ามา Come on เข้ามาเร็วเดี๋ยวหมามากัดเร็วเร็ว เร็ว เข้ามา ฮัลโหลยุงเยอะนะเนี่ย อ่า
มีต้องล็อกบ้านเลยแล้วเมื่อกี้เขาล็อกบ้านไปแล้ว
แล้วแมวอ่ะ
น้องออกบ้านทุกวันทั้งวัน
คงไม่มีหมาหรอกเนาะเราคงได้ยินหรอเนาะ
น้องวิ่งหนีได้ ถ้าเราเปิดปิดบ้านไว้พอน้องเข้าบ้านก็คงได้
มาลาทุกคนกันดีกว่าครับ ปิดไลฟ์กันดีกว่า มาครับแม่ค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามากันต่อเวลาเดิมนะก็คือทุ่มครึ่งนะครับผมถึงสามทุ่ม ครึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวไปเร็วหน่อยเจ็บคอทุกคนคอเคล็ดมากเลย <laughs> อยู่นี้ก็คอเคล็ดเฉยเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับว่าที่มาอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาช็อปกันต่อมีคูปองส่วนลดเหมือนเดิมนะครับเรามาเจอกันเวลาเดิมนะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับอยาก affiliate นะครับสินค้าร้านเรานะครับพวกเราพร้อมมากๆนะครับค่าคอมเริ่มต้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลังจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะไปกด accept ให้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะกดคำเชิญมาเลยนะครับทุกสินค้าทุกตัวสามารถทำ affiliate ได้หมดเลยนะครับ แค่มี TikTok แค่มี TikTok Shop แค่นั้นก็สามารถทำ affiliate ได้แล้วคอนเทนต์รูปแบบใดก็ได้นะครับผมแค่ติดตะกร้าของเราให้มีออเดอร์เข้าคุณก็ได้รับค่าคอมไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเราขอไปก่อนผมปวดคอมากเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยว ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับผมบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะครับฝันดีนะครับ